ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา ทดสอบ ดอก Countersink นะครับของ Amana นะครับ AMS สามศูนย์หก นะครับที่ ที่ตอนนั้นเคยแนะนำกันไปทีแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองมา ใช้ดูนะครับวันนี้ นะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี สว่านนะครับ สว่านหนึ่งตัวแล้วก็ตัวทำปลั๊กเนี่ยอยากแนะนำให้ใช้กับ สว่านแท่นมากกว่านะครับเพราะว่าการใช้สว่านแท่น มันก็จะการกดน้ำหนักอะไรเนี้ยแล้วก็ การความคงที่ เอ่อมันจะดีกว่า การเราใช้มือเจาะนะครับ ก็จะแนะนำให้ใช้สว่านแท่นนะครับแต่ถ้าใครมือนิ่งนะครับก็ใช้สว่านมือไปเลยก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะใช้สว่านแท่นนะ ครับเริ่มแรกเดี๋ยวเราก็จะมาเจาะ ตัวดอก Countersink กันเลยนะครับตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าพอมันลงสุดแล้วก็จะไม่หมุนแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ทำสักสองรูนะครับ นี่ฮะเรากดยังไงก็แล้วแต่นะครับมันก็จะไม่หมุนละไม่ลงไปกับนี้แล้วนะ เราจะได้รูสองรูนะครับ โอเคต่อไปเราก็จะขันน็อตนะครับ น็อตที่ใช้ก็จะเป็นน็อตแบบ แบบนี้นะฮะ คือในชุดนี้เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ น็อตก็จะเป็นน็อตมาตรฐานที่เราใช้กันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตแบบ เกลียว สองตอนนะครับ ปรับโหมดขันน็อตนะครับ แล้วก็ปรับโหมดให้แรงแรง torque ทำงานอัตโนมัตินะครับ นะแล้วเราก็ฝังลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวปลั๊กเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยผมไปเจาะด้วยสว่านแท่นมาแล้วนะฮะ พอเจาะแล้วมันก็จะเป็น ปลั๊กลักษณะนี้นะครับ นะครับในตัวมันนะครับใช้สว่านแท่นเจาะนะครับ สำหรับเอ่อคนที่ใช้เยอะๆใช้บ่อยๆก็เจาะ ทำไว้เยอะๆเลยก็ได้นะทำใส่กล่องไว้นะครับ อันนี้ก็จะใช้ไม้ชนิดเดียวกับไอ้ไม้ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ปลั๊กมานะครับ สองตัวนะครับ ให้ใช้ด้านด้านหัวนะครับต่อลงไปเราก็จะ มันก็จะมีเกินมาแบบนี้นะครับอันนี้ใช้ไม้ชนิดเดียวกันไปเลยนะครับ ขั้นต่อไปเราก็จะมาใช้ตัว แทนเนอร์นะครับ ตัวลบนะครับ ก็วางแล้วก็เอามือ อันนี้ผมค่อนข้างจะเหลือเยอะไปนะฮะตามที่แนะนำเนี่ย ก็จะแนะนำให้ เหลือขึ้นมาสักประมาณ สามมิลพอนะครับ แต่ยาวๆนี่มันก็ดีอย่างคือเราจะจับแล้วก็ทำงานง่ายนะ แต่สั้นเนี่ยสั้นเนี่ยก็จะจะลบได้เร็วกว่านะครับแต่ถ้ายาวก็ เวลาเราเสียบปลั๊กมันก็จะทำได้ง่ายกว่า นะครับ นะครับนี่เราก็ ตอนนี้เราก็ลบได้เท่ากันแล้วนะฮะ ดูนะครับ เนี่ยครับ เนื่องจาก ไม้ตัวเนี้ยมันตัวปลั๊กเนี่ย จะเห็นว่า สีมันยังแตกต่างกันในช่วงแรกนะครับ เนื่องจากมันยังแตกต่างกันในช่วงแรกเพราะว่า ไม้ที่ เป็นทำที่เรามาทำตัวปลั๊กอุ่นเนี่ยนะครับ พอเราไปไปปาดมันออกเนี่ยมันก็จะสีค่อนข้างจะ อ่อนกว่านะครับแต่เดี๋ยวพอเราใช้ใช้ไปเนี่ยมันก็จะกลืนกันนะครับ การใช้งานของ อุปกรณ์ตัวนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ สามตัว ก็ใช้งานประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ